สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ตามแนวทางของยายบินเดี่ยวนะครับเนาะ เพราะว่า คุณยายเพิ่นก็โทรมาแต่เมื่อวานนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่านี่ไปเฮ็ดบุญเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยอ่าสิโทรไปคุยกับเพิ่นให้เพิ่นบอกให้ฟังว่าเลขเพิ่นได้มาแล้วตัวใดครับ เอฟ ซี ครับผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของยายบินเดี่ยวนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เอฟ ซี ครับผมทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ มักกะจัดขัดกระพานครับคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครับทีมงานของพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีโอกาสมานั่งอยู่ ต้นไม้ใหญ่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมด้านหลังของพอไว้นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับเนาะ อยู่วัดสถานที่แห่งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ ก็เห็นว่า ได้บรรยากาศเย็นๆนะครับบ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าบ้านเฮากะสิใกล้สิเข้าฤดูหนาวเข้ามาแล้วครับ เอฟ ซี ผมจักสิหนาวส่ำใดเนาะครับเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ครับผมไป ฟังคุณยายบินเดี่ยวเพิ่นสิเว้าให้ฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลพ่อ
ครับผม
ล็อกเรียบร้อยแล้วพ่อเอาบ่
ว้าวก็เอาตัวมาฮอดป่านนี้แหละเนาะเมื่อวานนี่เฮ็ดบุญบ่แม่
ฮะ
เมื่อวานนี่ไปทำบุญบ่วานนี่
ไปอยู่จ้า
โอ้ยเพราะว่าผมก็ไปทำบุญเมื่อวานนี่ก็ได้
ถูกหวยแล้วบาทนี่ถูกอันนั้นน่ะอิหยังกุลานน่ะห้าหกหนึ่งนั่น
เออ เออ
ถูกห้าหกหนึ่งอันนั้นสามตัวหน้าไหม
โอ้มันไปเข้าสามตัวหน้าตี
จ้าอันที่แรกแม่บอกว่าศูนย์ห้าหนึ่งกันบ่ล่ะ
อืม เออ
แม่ไปหาซื้อศูนย์ห้าหนึ่งบ่มีเขาว่าบ่มีศูนย์ห้าหนึ่งมีแต่ห้าหกหนึ่งว่าท่าน
เออ
ศูนย์ห้าหนึ่งมีไหมไม่มีมีแต่ ห้าหกหนึ่งว่าท่านก็เลยเอาเลย
โอ้อ๋อยินดีนะแม่ได้สามตัวหน้าเนาะ
ไอ้สามตัวหน้า
อืม นะครับยินดีนะครับผมอืม
ลอกเขาก็ลอกแล้วว่าหัน
โอ้เพิ่งเฮ็ดแล้วติแม่อืม
ลอก ถ้าอันได้หางเดียวข้างล่างแล้วกันข้างบนได้สามหาง
อืม โอ้ อืม
แขนแขนแรงวดนี่
เอาแขนแขนเลยอืม
บรี่ล่าแล้ว
เออ บัดนี้ฝันว่าฝันนี่ความฝันบ่แม่
ยังไม่ได้ฝันอันนี้เลขล็อก
โอ้เลขล็อกก่อนเนาะครับเนาะอืม
จ้า
เออว่างหันกลับไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะแม่เนาะว่างหันเนาะ
จ้า
อืมเฮ็ดบุญมาแล้วก็เลยได้มีโอกาสมานั่งเฮ็ดเลขมันบ่
จ้า
อืมครับ
แบบว่าอันฝันอยู่จำไม่ได้กับไข่กับข้าคือยังอันคนเอาเงินเหรียญนั่นหาย เหรียญหาเหรียญบาทมาให้แม่แต่ว่ารูปมันเป็นรูปอันพระเจ้าอยู่หัวกับรัชกาลที่หาคู่กันเลยซอยอยู่
โอ้ครับผมอืม
ราราชการที่เก้าก็ที่ห้าอยู่ในเหรียญบาทนะแม่อยู่ในเหรียญเดียวกันนะมีสององค์เห็นไหม้
อืม เออ โอ ครับผมอืม
ฝันจังสั้นน่ะ
ครับผมอืม
ความฝันเมื่อคืนเนี่ย
เออเออ
ฝันซ้ำนั่นแหละ
ครับอืม
อันนี้เลขล็อกได้เนี่ย
อันนี้เป็นล็อกป่ะแม่อืม
จ้า
เฮ็ดแล้วมันมางวดนี้
ก็ล็อก
แคนแคนเลยป่ะแม่
แขนแขนเลยบาทเรียนเลขเลขล็อกกับเลขฝันมาเข้ากันคักบาทนี่
โอ้
หางเดียวโคโลเลย
อืม โอ้ครับผม
อัน
อืม
ข้างล่างหางเดียวข้างบนสาม
โอ้
เขาค่ายเจ้าแรกได้บาทนี่
โอ้ครับผมอืม
ปล่อยเจ้าแรกอันลงเมื่อใดละจันนี่
เออ ว่ายกะสิลงมือ นี่มือเอื้อนนี่แหล้วแม่คันยังซ่ากะได เออ
จ้า
ไปตัดคลิปมือนี้ก่อน
มื้อนี้เลย
อะ
เอามื้อนี้เลย
เอามือนี้เลยแล้วแล้วเนาะ ว่าทาแล้วเนาะทาผู้ใดว่าทาดอกเอาก้อนหมูหมายว่าปล่อยก่อนได้เปรียบแล้วแม่
จ้าจ้า จ้า จ้าใกล้ๆมื้อละโทรมาใหม่เด้อ
อืม ครับผมอืมเอาอันอันนี้ ตาเลขมีตาเลขล็อกเนาะแม่เนาะ
นี่จะเลขล็อกจ้า
อ่าเลขฝันนี่เอาไว้มือหลังบ่
ก็เลขฝันกับเลขล็อกนี่เข้ากันเลยว่าเลขตัวนี้
โอ้อืมฝันว่า
สองตัวนี่แม่
ฝันว่าเหรียญมีอยู่สองหัว มี
เหรียญอันอันมีอยู่สองหัว
เหรียญเดียวมีอยู่สองพระองค์
มีมีมีสองพระองค์เหรียญเดียว
ครับผมอืมมันก็เป็นตัว
มองไปพัน มองไปพันอันราชการที่อันเก้าก็ที่ห้า
โอ้ครับผมอืม เอา
อืม
แห่งว่าในความฝันของแม่นี่ได้มากเก้าหาตัวเดียว
เก้าห้าตัวเดียว
ครับผม
แต่บัดนี้ล็อกได้ก็ได้เก้าห้าอีกบัดนี้
ครับผม
หางเดียวโคโลเลยบ่บ่บ่ได้สองนี่ได้อันเดียว
โอ้ครับผม อ่า อืม
แขนแขนเลยวันนี้แขนแขน
ครับผม
สามหางแขนแขน
อ่าแข็งแข็งเลยบทที่อืม
จ้า
อ่า
เริ่มเลยบ่
ครับผม อืม เริ่มมาตั้งแต่เปิด
เอาเลยเนาะ
เปิดเสียงผมแล้วแม่เริ่มพอดีว่าคุยกับแม่กับเริ่มเลยเนี่ยผมบอแต่หาเด้
เอาเลยเนาะเอาเลยเอาเริ่มต้น
ครับ ครับผมอืม
สามหนึ่งสี่
สาม หนึ่งสี่
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
หกสองเจ็ด
หก สองเจ็ด ครับ
ข้างล่างเก้าหาหางเดียวคุโล
ล่างเก้าห้า
หางเดียว
ครับ
บาดนี้จะเอาขึ้นบนก็แล้วแต่เด้อ
เก้าห้า ครับผมอืม
แต่มีทำนี่แหละแต่สิเน้นให้ก็คือว่าหกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
จ้าข้างข้างล่างเน้นเน้นล่างเน้นบนนี่เก้าห้า
ครับอืมโอ้ตัวตัวนี้คือ เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่าล็อกได้ก็เก้าห้าบัดนี้ฝันว่าเขาเหรียญมาให้พันมีสองพระองค์อยู่ในเหรียญเดียวกัน
อืม เออ โอ้สามตัวตัวนี้เนี่ยนี่คือหกสองเจ็ด
ล็อก จ้า
อ่า
อัน มันเข้ากับความฝันน้ำลอกได้น้ำลอกได้เก้าห้า
ครับผมอืมเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะแม่เนาะ
ฝันความฝันในราช อ่าความฝันราชการนั้นที่เก้ากับที่ห้าอยู่ในเหรียญเดียวกันมันก็เข้ากันคักตัวนี้
ครับผม อืม
เอาขึ้นบนขึ้นล่างน้ำเดินเก้าห้านี่
ครับอ้าวครับผม
จ้ะ
เป็น
ให้ให้พ่อเขียนไว้จังสั้น
ครับอืม ให้ให้ว่าเอาให้ว่าไปทั้งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จ้า
อืมบนบวกล่าง อืม
บนบวกล่างนี่สั่นแหละ
ครับผมอืม
อันข้างอันบนก็เน้นให้หางเดียว
อืม
หกสองเจ็ด
ครับผม
จะแม่นอันมากหลายงวดนี่เดี๋ยวอันเดียวอันมืออื่นมืออื่นที่ย่างไปตลาดสิไปหาเบิ่งอยู่
โอ้ไปที่ไปเอาไว้ก่อนเลยบ่แม่
สิไปยุมไปเลยแล้วจัก จักสองใบ
เออ
อืม งามบ่เลขตัวนี้งามบ่
ห่วยงามแล้วแม่เนาะอืม
อือเก้าหางามเด้
เออเลขมันก็งามทุกตัวแล้วแม่เลขก็ได้
จ้ะ
อืม
แล้วแล้วแต่อันมันเนาะ
โอ้ยคันมันบอกที่แรกนี่ตั้งแต่คลิปแรกนี่หกสองเจ็ดนี่คือที่คักเนาะแม่เนาะ
มันออกบ่
เอามันออกหกสองอันเดียว
เออลืมไปเนาะ
เออ
อันอันนี้มันลูกก็ลอกได้นะเอาเอาเลขอันมาผสมประสานกันเข้าได้มาครับเนี่ย
เออ เออครับผม สามหนึ่งสี่นี่กันไว้เนาะแม่
สามหนึ่งสี่กัน
ครับผม
สามศูนย์สามก็งามบ่ล่ะ
ครับ สามศูนย์สามนี่ก็กัน
บนแน่เด้ จ้า ตัวเน้นอันหกสองเจ็ด
หกสองเจ็ดครับผม
แล้วข้างล่างนี่ไปบนล่างน้ำเก้าหาหางเดียวโคโล
เออบนล่าง หางเดียวโคโลเลยกลับบ่แม่
อืมกับ กับ กลับก็ได้
อ่ากลับก็ได้เนาะเดี๋ยวแต่
กลับเนี่ย
เอฟ ซีเพิ่นอีกกลับเป็นบ่
จ้า จ้าเก้าหาหาเก้าก็ได้แต่ว่าให้เน้นคักๆนี่คือเก้าหา
อืม ครับ โอ้ตัวที่เน้นเน้นก็คือเก้าหาเฮา
จ้า
อืม
ความฝันกับฝันว่าเขาเหรียญมาให้ผันเบิ่งในเหรียญผันมีสองพระองค์อยู่ในเหรียญนั่นื
อืม อ มครับผม
มีราชมีราชการที่เก้า
เออ
กับราชการที่ห้า
ครับ
ลอกได้กันลอกได้เก้าหาไปเข้ากันคัก
เออ อ่ามันเข้ากันพอดีเลย
บาดนี้กันเอาจังสี่อีกครั้งหนึ่งพ่อ
อืม
อันเหรียญน่ะมันเป็นเลขศูนย์บ่แม่นบ่
เออ
ศูนย์เก้าห้าซะ
ศูนย์ก็หานำ
เออศูนย์เก้าห้าอีกหางหนึ่งเด้อข้างบนเด้อ
อ่าครับผม เออ
เอาเลขศูนย์ก่อน
ศูนย์ เก้าเออศูนย์
ศูนย์เก้าห้า
โอ้ยมันคือเขียนศูนย์หาเก้าระบาดนี่
เอาศูนย์ เอาศูนย์ห้าเก้าเอาศูนย์ห้าเก้า
เออมันหลุดมือเขียนไปยังสั้นไหม
เอาเอาอาจมันจะออกก็ได้เด้
เออเป็นตัวกลับก็ได้เนาะ
ตัวกลับก็ได้ได้คือเก่า
เออ นี่คือเก่าตัวเดียวกัน
ได้คือเก่าเพราะว่าเหรียญมันเป็นเลขศูนย์ที่มองกล้องอยู่นั่นดิ
อืม อืม
บัดนี้เลขเก้าก็เลขห้าอยู่น้ำกันบัดราชการที่เก้าที่ห้าอยู่ในเหรียญเดียวกันน่ะ
อืม เออ เอา
สององค์คู่กันอยู่นี่ไหม
อ่าคือเลขฝันนี่ได้ศูนย์ห้าเก้าหรือศูนย์เก้าห้าเนาะแม่เนาะ อ่าตะ
อันนั้นเอาเลขศูนย์ใส่
เออ แต่บัดนี้
ฝันเมื่อคืนนี่
เอ่อเลขเอ่อตัว ฝันแท้ๆหันคือศูนย์เก้าห้ามาตรงกับเลขล็อกเจ้าของคือเก้าห้า
จ้า
ห้าเก้าเก้าหานะครับเพื่อหลุดมือไป เอฟ ซี ครับไปเขียนเป็น
จ้า
เลขห้าเก้าแต่ว่าคุณแม่เพิ่นบอกเป็นศูนย์เก้าห้าครับพี่ครับผม
เอารถ
แต่ว่าพอไว้เขียนลงไปปุ๊บเอ้าเขียนศูนย์ห้าเก้าว่าซั่นก็กลับกันพอดีแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ ไม่เอา จะเอาศูนย์หาเก้าก็ได้
เออมันเป็นตัวกลับพอดีละว่าเป็นหยังดอก
เป็นตัวกลับได้ได้คือเก่า
เออครับอืม
อ่า
เอาว่าเลขล็อกของแม่นี่ฟันธงเลยบ่แม่
พันท่งเลยเก้าห้านี่
เออก้อนหมูได้เนาะ เออ
เก้าห้าก็หกสองเจ็ดนี่
เออต่องวดก้อนหมูเลยเนาะแม่เนาะ
ต่อต่องวดเลยจ้ะ
ครับผมบ่ต้องทาไปปล่อยก่อนได้ได้เปรียบ
ต่อปล่อยก่อนได้เปรียบ
นะ ครับผม อันนี้
อันล็อกได้นี่สามหาง
อ่าครับผม
แต่เมื่อความฝันนี่ว่าเหรียญเหรียญมันเป็นเลขศูนย์ก็เลยเอาศูนย์เก้าห้าแต่หนูบอกว่าเขียนเขียนศูนย์ห้าเก้ากับศูนย์ห้าเก้าโลด
ครับผมเอา
เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันไง
ครับผม อันนี้ก็คุณยายบินเดี่ยวครับพี่ครับผม ให้ก่อนหมู่เลยนะครับงวดนี้บ่ถาผู้ใด
จ้า เก้าห้า
นะครับเนาะ ศูนย์ห้าเก้า
เก้าห้าบนล่างไปเลย
เก้าห้าบนล่างนะครับเด้อแล้วก็สามตัวก็มีอ่า
จ้า
สามหนึ่งสี่สามศูนย์สามแล้วก็หกสองเจ็ดเน้นเลขล็อกนะครับตัวนี้ตัวเน้นนะครับเด้อสามหางเลขล็อกเป็น เน้นหกสองเจ็ดส่วนเลขความฝันศูนย์ห้าเก้า
แต่ศูนย์นะ
นะครับตาเล่นสองตัวก็หาเก้าเก้าหาแล้วครับวิธีกรรมบนล่างครับวิธีครับผม
อ่า เออ เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณคุณแม่บินเดี่ยวหลายครับผมสวัสดีครับ
เป็น จ้าสวัสดีค่ะขอให้ เอฟ ซี โชคดีเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ